สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงเกษรินทร์ วัชรกรโยธินค่ะ เป็นแพทย์ประจำศูนย์ตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล Rajthanee ค่ะ สำหรับ Gen Z แล้วก็ Gen Alpha นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นช่วงอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งเด็กกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็โตมาพร้อมกับยุคเทคโนโลยีนะคะ ทำให้ปัญหาส่วนใหญ่ที่มักพบได้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของพัฒนาการ ทั้งทางด้านอารมณ์ทางด้านจิตใจเลยค่ะ สิ่งที่หมอจะแนะนำก็อาจจะเป็นในเรื่องของการป้องกันนะคะ ก็จะแนะนำเป็นผู้ปกครองที่มีบุตรหลานที่อยู่ในช่วงวัยนี้อาจจะต้องจำกัดการเข้าถึงสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ทั้งระยะเวลาในการเข้าถึงแล้วก็เนื้อหาที่เด็กเข้าไปดูว่าเหมาะสมหรือไม่ค่ะ ก็สำหรับ Gen Y นะคะ หรือกลุ่มที่อายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปี กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เพิ่งเริ่มทำงานนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะละเลยเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะ ทำให้อาจเกิดปัญหาสุขภาพตามมาได้ ดังนั้นสำหรับกลุ่มนี้หมอก็แนะนำเรื่องของการตรวจสุขภาพเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงในการเกิดโรคค่ะ อย่าลืมชมคอนเทนต์ดีๆที่เกี่ยวกับสุขภาพกับรายการ Doctor Care นะคะ